และวันนี้ครับเราก็มาอยู่ที่หน้างานหมู่บ้านเดอะไลท์ 2 3 พาน by ชนะสุครับหน้างานหลังนี้ครับได้รับการว่าจ้างให้มาต่อเติมงานห้องครัวและโซนซักล้างด้านหลังโดยที่หลังนี้ครับลงเป็นเสาเข็มไมโครไพล์หน้างานตอนนี้ครับกำลังอยู่ในช่วงของการก่อผนังและโครงหลังคาอยู่หน้างานหลังนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูข้างในคลิปกัน Let's go มาครับเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนี่ครับเริ่มจากจุดแรกเลยก็คือจุดนี้ครับจะเป็นการตั้งเสาโครงหลังคาตามปกติแล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดที่เป็นประตูทางเข้าของงานห้องครัวด้วยเหมือนกันจำเป็นที่จะต้องตั้งเสาเพื่อที่จะใช้สำหรับยึดเฟรมประตูด้วย แล้วก็ข้างบนนะครับก็จะเป็นงานทับหลังซึ่งจะทำหน้าที่คอยยึดเฟรมประตูแล้วก็กันไม่ให้น้ำหนักของอิฐด้านบนลงมาทับประตูส่วนตรงนี้ก็เป็น terrace ก่อนเข้าห้องครัวนะครับเพราะว่างานห้องครัวเนี่ยเราจะยกระดับพื้นขึ้นไปเท่ากับตัวบ้านเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าคุณเข้าออกจากทางเนี้ยมันก็มีโอกาสที่มันจะก้าวสูงหรือก้าวลึกเกินไปเพราะฉะนั้นก็ทำ step terrace แบบนี้ออกมาเพื่อรับอะไรอีกทีหนึ่งเผื่อแบบบางทีคุณเดินเข้ามาฝนตกเนี้ยก็ถอดรองเท้าตรงนี้ก็ได้แล้วก็ค่อยเข้าห้องครัวไป ตามดูข้างในดีกว่า เห็นไหมครับเรื่องของเสาโครงหลังคาเหมือนกัน ซ้ายขวานี้ใช่ไหมครับแล้วก็เป็นคู่เป็นคู่เป็นเซตไปเพราะว่างานโครงสร้างของเราทั้งหมดอ่ะหรืองานโครงหลังคาของเราทั้งหมดอ่ะก็จะตั้งแยกส่วนจากตัวบ้านทั้งหมดนะครับแต่ว่าก็จะมีการยึดหูช้างตามปกติโดยทั่วไปถ้าสมมติว่าเราไม่ยึดหูช้างเลยมันก็มีโอกาสที่เวลาเราเขย่าโครงอ่ะโครงมันจะแบบสั่นทั้งโครงได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ยึดหูช้างไว้เพื่อที่จะประคับประคองเฉยๆแต่ไม่ได้ฝากน้ำหนักนะครับเพราะน้ำหนักทั้งหมดอ่ะของโครงหลังคาจะออนอยู่บนเรื่องของงานฐานรากหรือว่างานพื้นที่เราเทขึ้นมาใหม่นะครับโอเคตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของงานก่อผนัง เห็นไหมครับงานก่อผนังก็เป็นอิฐมวลเบาก่อปกติโดยทั่วไปประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับที่ขาดไม่ได้ของงานก่อผนังก็คือเรื่องของงานทับหลังนะครับและอิฐมวลเบาเนี่ยก็คือก่อสลับฟันปลาประมาณนี้นะครับเพราะว่าจะได้ให้เกิดความแข็งแรงนะครับ โอเค แล้วก็เรื่องของผนังเนี่ยเวลาเราทำผนังยาวๆเนี่ยหลังนี้คือผนังทั้งหมด7เมตรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอ่ะ7เมตรเนี่ยคือระยะที่ยาวมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยต้องมีเรื่องของเสากั้นกลางตรงนี้หรือว่าเสาเอ็นนะครับเสริมขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะให้แบ่งระยะการก่อผนังให้มันแบบว่าแข็งแรงมากขึ้นเพราะงั้นถ้าเป็นยาวๆเลยใช่ไหมเป็นอิฐมวลเบา7เมตรมันก็จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็ใส่เสาเหล็กใหม่ตัวหนึ่งเพื่อที่จะให้เกิดความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคมาเรื่อยๆ ตัวนี้ก็เหมือนกันตรงนี้จะเป็นสุดเขตของการต่อเติมงานห้องครัวเพราะฉะนั้นก็จะมีเสาตั้งซ้ายขวาเหมือนกันตรงนี้ก็จะใส่เป็นประตูอีกชุดหนึ่งทับหลังก็มีหน้าที่เดียวกันกับฝั่งโน้นนะครับข้างบนก็ก่อปิดห้องครัวเป็นห้องครัวทึบไปเลยประมาณนี้นะครับ แล้วก็จุดนี้ครับก็จะเป็นเรื่องของงานโซนซักล้างครับซึ่งโซนซักล้างเนี่ยจะเห็นเป็นโครงหลังคาตามปกติทั่วไปใช่ไหมครับแต่ว่าหลังนี้ก็คือเลือกรับเป็นงานรั้วระแนงบังตาด้วยนะครับรั้วระแนงบังตาเนี่ยก็จะเป็นเหล็กตั้งโครงแยกจากตัวส่วนของโครงเหล็กอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับก็จะเป็นเสาค้ำโครงหลังคาใช่ไหมครับเราก็มีเหล็กค้ำล่างเนี่ยก็หรือว่าทับหลังเนี่ยข้างบนก็ยึดกับตัวอาเสด้านบนแล้วก็ยิงเหล็กนิ้วคูณนิ้วเนี่ยลงมาเพื่อที่จะเป็นตัวยึดระแนงตัวนี้สำคัญมากๆนะคือระยะมันยาวใช่ไหมไม่มีเสาไอตัวค้ำโครงหลังคากั้นเลยมันเป็นตัวเดียวแล้วก็สัดยาวมาถึงนี่เลยเพราะฉะนั้นนะเราก็เลยใส่ตัวเหล็กให้หนามากยิ่งขึ้นเพราะเวลาเราเขย่าเห็นปะ มันจะได้แข็งแรง ถ้าใส่แบบว่านิ้วคูณนิ้วแล้วระยะยาวๆเนี่ยมันบางทีมันก็ไม่แข็งแรง แต่ถ้าใส่นิ้วคูณนิ้วก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าคุณตั้งเสาเพิ่มอีกต้นหนึ่งแล้วก็แบ่งช่วงไปมันก็ดีนะครับ อันนี้คืออยู่ที่ว่าเราดีไซน์ยังไง เพราะว่าเรื่องของการแบ่งระแนงเนี่ยมันจะมีส่วนสำคัญเลยก็คือเรื่องของไม้ระแนง ไม้ระแนงเนี่ยมันมาเส้นหนึ่งประมาณ2-3 เมตรนั่นแหละผมจำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบ่งลงตัวให้มันเป็นเลข0หรือเลข5อะไรเงี้ยเพื่อที่จะให้เรื่องของการยิงแผ่นระแนงอ่ะมันสวยงามอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคเนี่ยครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนซักล้างตามปกติทั่วไปนะครับไม่มีอะไรมากหน้างานหลังนี้ครับเป็นงานแค่ห้องครัวและโซนซักล้างครับวันนี้ผมก็พามาตรวจงานตามปกติทั่วไปนะครับเรื่องนี้ก็เป็นพวกเรื่องของท่อน้ำดีน้ำทิ้งนะครับเราจะวางตั้งแต่เรื่องของการก่อนเทพื้นเลย เราก็จะได้เป็นท่อที่โผล่ขึ้นมาประมาณนี้นะครับนี่ก็น้ำฝน นะครับนี่ผมพาย้อนมาดูอีกทีหนึ่งนี่ก็น้ำฝนเหมือนกัน เห็นไหม โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็เป็นในช่วงของงาน ก่อผนังแล้วก็ขึ้นโครงหลังคาครับ ตรงนี้ที่ยังไม่ได้มุงแผ่นเพราะว่าเดี๋ยวรอช่างเขาติดรางน้ำก่อนนี่อีกจุดหนึ่งขออนุญาตปึ๊บ เห็นไหมรางน้ำเนี่ยขาดไม่ได้เลยรางน้ำเนี่ย ท้องรางของเราที่ใช้ก็คือจะว่างประมาณ20เซนหรือ8นิ้วนะครับเพราะฉะนั้นก็คือใหญ่มากๆคุณเห็นไหมข้างบนเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของชายหลังคาของตัวบ้านเดิมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเรื่องของน้ำมันไหลลงมาเนี่ยมันจะมารวมกับรางน้ำเราอีกเพราะฉะนั้นรางน้ำเนี่ยเราก็เลยใส่ให้แบบใหญ่ๆไปเลยเพื่อที่จะให้มันจบปัญหาไม่เกิดน้ำล้นรางแต่ก็ถ้าพายุเข้าก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่ได้ใหญ่ให้สุดเต็มที่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับโอเค หน้าหลังนี้ก็อีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะเห็นไหมหน้าหลังเนี้ยมันด้วยความที่ว่าเชิงชายของตัวบ้านอ่ะยื่นออกมาเยอะมากเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็จะใส่ตัว flashing ไม่ได้แล้วแต่ถ้าเราไม่ใส่มันก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเรื่องของเชิงชายเนี่ยมันยื่นออกมาเกือบครึ่งหนึ่งของตัวหลังคาแล้วเพราะฉะนั้นนะเรื่องของน้ำย้อนก็จะไม่มีตัวนี้ก็สำคัญเหมือนกันเรื่องของน้ำย้อนเนี่ยก็คือเรื่องของการทำ slope หลังคาถ้า slope น้อยไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้น้ำมีโอกาสย้อนได้เวลาน้ำเยอะๆถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็เรื่องของ slope หลังคาหรือองศาในการ slope ก็สำคัญมากๆนะครับ โอเคหน้าหลังนี้ก็มีประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากอันนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่ให้ลูกค้าเขา mark ไว้ว่าจะเอาปลั๊กไฟไว้ตรงไหนนะครับ โอเคหลังนี้ก็ประมาณนี้ครับไปเลยดีกว่าครับไปปิดคลิปกัน let's go โอเคครับก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการพามาตรวจงานที่หมู่บ้านเดอะไลท์ 2 by ชนะสุนะครับหน้างานหลังนี้ครับผมบอกเลยว่ามี 2 หลังเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมพาไปดูเพราะว่าหลังนู้นกำลังทำงานฐานรากอยู่ถ้าไปทันนะครับเดี๋ยวผมพาไปถ่ายคลิปให้ดูสำหรับหน้างานนี้ก็ประมาณนี้ครับงานต่อเติมห้องครัวซักล้างอ่ะก็จะมี step ประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะครับก็เราก็เริ่มตั้งแต่งานฐานรากเลยงานก่อผนังงานขึ้นโครงหลังคาอะไรเงี้ยตามปกติทั่วไปถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ครับที่บริษัท DMT Construction and Building เรารับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นงานห้องครัวโซนซักล้างห้องเด็กประสงค์โฮมออฟฟิศการห้องขยายห้องหรือว่างานหลังคารอบบ้านหลังคากันสาดหลังคาโรงจอดรถทำได้หมดเลยขอให้คุณติดต่อเข้ามาเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างๆนี้นะครับรายละเอียดนี้สามารถ search ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยคุณจะเห็นผลงานเราเห็นคลิปวิดีโอเราเห็นรูปภาพหน้างานที่กำลังก่อสร้างหรือหน้างานที่เสร็จแล้วเพื่อที่จะเป็น inspiration หรือเป็นแรงบันดาลใจให้คุณก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับฝากไปติดตามด้วยครับ let's go.